อาลัยครูประสิทธิ์ ปิ่นแก้ว ศิลปินแห่งชาติ ผู้สร้างตำนานหนุมานและโขนตัวลิง วงการโขนและนาฏศิลป์ไทยได้สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่สำหรับการจากไปของครูประสิทธิ์ ปิ่นแก้ว ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นาฏศิลป์และโขน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งได้ถึงแก่กรรมเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือด เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม หกสี่ ที่ผ่านมา เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า น.ที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาล กรุงเทพ สิริอายุ เจ็ดสิบหก ปี โดยกำหนดการบำเพ็ญกุศลศพ มีดังนี้พระราชทานน้ำหลวงอาบศพ วันจันทร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ณ ศาลา หก และกำหนดสวดอภิธรรมศพ ระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด ตุลาคม หกสี่ เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ณ ศาลา หก วัดเจ้าอามกรุงเทพ โดยครอบครัวจะเก็บศพไว้บำเพ็ญกุศลเป็นเวลา หนึ่งร้อย วัน และกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจะดำเนินการขอพระราชทานเพลิงศพให้ต่อไป ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ